ก็สนุกดีนะ แต่เอาเบาะลมมาด้วยแนะนำอีกทีนึงเอาเบาะลมมาด้วย เพราะว่ามันปวดก้นมากครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้เป็ดจะต้องไปถ่าย MV ที่รถไฟสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงน่าจะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องไปทันรถไฟช่วงเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้เป็ดจะเก็บคลิปมาฝากทุกคนด้วยว่าบรรยากาศในการถ่ายทำบนรถไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะไม่รู้จะเก็บคลิปได้มากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าเราก็ต้องทำงานก่อนเนาะแล้วก็ค่อยแบบว่ามาเก็บคลิปนะครับ อาจจะเป็นเบื้องหลังการถ่าย MV ของเป็ดเองนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังมาถ่าย MV ที่รถไฟนะครับ เรากำลังนั่งรถไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ่าย MV ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกจากถ่ายซีนเมื่อกี้เสร็จนะครับ แดดตอนเช้าเมื่อกี้แดดประมาณ8 7โมง8โมงเนี่ยกำลังดี แต่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังรอซีนที่แบบออกต่างจังหวัดอยู่นะครับ แล้วก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะ หลักๆเนี่ยเป็ดก็จะได้ถ่ายทั้งแบบเป็นฟุตนะครับ เป็นฟุตซีนอารมณ์แล้วก็เป็นฟุตใช้สำหรับประกอบ MV ด้วย ตอนนี้ก็เลยรอถ่ายไปเรื่อยๆอยู่นะครับตื่นเต้นมากไม่ค่อยได้นั่งรถไฟเลย นั่งรถไฟครั้งล่าสุดน่าจะตอนเด็กๆเลยครับ ตั้งแต่แม่พานั่งนะ แต่โตมาก็ไม่เคยได้นั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกาญจนบุรีกันนะครับ ทุกคน แล้วนี่ก็ออกไปถ่ายแบบเนี้ยถ้าร่วงทำไงอ่ะ <laughs> ถ้าร่วงทำไงอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว MV ตัดเสร็จเนี่ยไม่เป็ดไม่รู้เหมือนกันว่าเป็ดจะเอาซีนไหนบ้างออกมาเนาะเพราะว่ามันถ่ายหลายซีนมากเลย ตั้งแต่เมื่อวานเย็นวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานเย็นๆนะครับยันวันนี้ก็คือเรากะจะถ่ายเป็นซีนที่แบบว่าเก็บไว้ใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อาจจะบางซีนอาจจะไม่ได้ออก MV หรือบางซีนอาจจะได้ออกนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าเพลงมันประมาณ 3 นาทีกว่าๆเนาะแต่เราก็เก็บฟุตให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าบางทีฟุตเหลือดีกว่าฟุตขาดอะไรแบบนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะจะบอกให้ว่าวันนี้ยังร้องไห้ไม่ได้เลยอ่ะทีมบอกว่าให้ร้องไห้ สวัสดีครับ
หิวละนี่ตก
ทุกคนอันนี้เป็ดพาทุกคนมาดูนะ คือเราขึ้นรถไฟมาตั้งแต่สถานีบางกอกน้อยที่กรุงเทพนะครับ และนั้นตอนนี้เราอยู่ที่สถานีน้ำตกกาญจนบุรี ซึ่งน่าจะเป็นสถานีสุดท้าย ก็คือสถานีสุดท้ายนะ ตอนนี้ใครที่ขึ้นตรงเนี้ยก็คือกลับกรุงเทพแล้วนะ แต่เราก็คือลงมาสุดสายเลย วิวสวยมากตรงเนี้ยครับวิวสวยมาก ใครที่ขึ้นตรงนี้มาก็คือสุดสายเลยนะครับ ก็ แนะนำว่าถ้าเกิดแบบอยากจะเที่ยวอย่างเงี้ยเป็ดคิดว่านั่งรถไฟเที่ยวก็สนุกดีนะแต่เอาเบาะลมมาด้วยแนะนำอีกทีนึงเอาเบาะลมมาด้วยเพราะว่ามันปวดก้นมากครับเพราะว่ามันเป็นที่นั่งไม้อะเนาะมันค่อนข้างปวดก้นนะครับ มันชื่อเนี้ยมันชื่อว่าสถานีน้ำตกแล้วถ้าเกิดเราจะไปต่อที่น้ำตกอะมันจะมีรถกระบะที่มันต่อ2แถวขึ้นมาแล้วก็มีหลังคาครับเขาบอกว่าคนละ20 บาทแต่เขารอคนเต็มรถนะเขาถึงไปอันนี้ก็คิดว่าราคาไม่แพงมากเนาะ20 บาทเองก็เราก็ถ้ามากับเพื่อนๆ backpacker มาก็มาได้ครับก็ถือว่าแบบถ้าอยู่แถวๆกรุงเทพอย่างเงี้ยมาเที่ยววันเดียวกลับก็ได้เหมือนกันแล้วก็ ถ้าใครจะแบบเอารถมาเองก็ถามว่าสบายไหมมันก็สบายนะแต่ว่าเป็นว่านั่งรถไฟก็สะดวกสบายดีเหมือนกันไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนั่งมาเรื่อยๆก็ถึงปลายทางนะครับอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศภาพรวมเพราะณตอนนี้เขากำลังจะถอยรถไฟกลับกรุงเทพแล้วครับทุกคน ถึงแล้วแล้วก็พร้อมกับความหูอื้อต้องแบบว่า ปิด จมูกแล้วก็ เป่าลมออกทางหู แล้วจะบอกว่า ต้นไม้เยอะมากแล้วต้นไม้เราตั้งตรงเวอร์ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกแล้วนะครับทุกคนเขาเรียกว่าน้ำตกไซโยกนะครับ ก็อันนี้เป็นต้นน้ำมันจะอยู่ข้างบนขึ้นไปครับทุกคนข้างบนบนเลยนะ แต่เราอะเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ปลายน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับมันจะร่วงลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปที่ แม่น้ำ ซึ่งแบบสวยมากครับแบ่งเป็นขั้นบันไดกันสุดเลยสวยมาก แล้วแบบแต่ละมุมมีนกมีอะไรเล่นน้ำด้วยอ่ะสวยจริง เดี๋ยวเป็ดพาดูบรรยากาศนะ นี่ทุกคนดูครับมันจะไหลมาจากนู่นเลยนะนู่น นู่นเลยทั้งสองฝั่งเลย มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะ แล้วก็นู่นเนี่ยตรงนั้นมีนกด้วย มีนกเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นปะ นกอะไรอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อุทยานแห่งชาติไทรโยค
อุทยานแห่งชาติไทรโยคครับแล้วเรากำลังเดินหา location ในการถ่ายคลิปเพิ่มเติมนะต้นไม้สวยมากแต่ทุกคนเป็น Amazing เป็นแปลกใจมากเลยมันมีเถาวัลย์ที่มันขึ้นกับต้นไม้ขึ้นไปสูงมากเลยอะแล้วตอนแรกเรานึกว่าเป็นบันไดที่แบบว่าไต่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 ขึ้นไปแต่พอเราเดินมาใกล้ๆกลายเป็นเถาวัลย์ฮะแล้วเหมือนงูมากเลยเหมือนงูยักษ์มากทุกคนแล้วที่สำคัญก็คือมันเหมือนมันเป็นบันไดขึ้นจริงๆอะ เอาจริงๆคนอาจจะขึ้นไม่ได้นะแต่ว่าสัตว์อื่นๆแบบเช่นลิงอย่างเงี้ยน่าจะขึ้นได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าต้นไม้แถวนี้ก็คงแบบหลักร้อยปี อะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าน่าจะขนาดนั้นเพราะเถาวัลย์ขนาดนี้ต้นไม้ก็คงจะแบบ อายุเยอะพอสมควรนะครับ
ตอนช่องเป็ดพี่ดังแน่นอน
ปิดกองแล้วครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่แนนครับ
ครับเยี่ยมเลย
ขอบคุณพี่
พี่นุพี่ขวัญ
ขวัญอ่ะตายแล้ว ยากมาก
ไปไหนวะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดครับ
น่าจะออกทางนี้
ขอบคุณปิ้นครับ
ออกทางพี่ขวัญเข้ามาหรือเปล่า
ขอบคุณเป็ดครับ
ซับหน้ายังไงนะซับหน้ายังไงนะโชว์ดิ
ซับหน้าแบบพัว กองนี้ดูแลดีมากโดยการซับหน้าแรง
ซับหน้า
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านกันกับกทมกันครับเราจะใช้เวลากลับกทมประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่
สาม
3เป็นอย่างน้อย เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างมาก
สามมากแล้วใช่ไหม
สามพุธ
3เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างมากเนาะ
มาสาม
ก็เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงเดี๋ยวไปสรุปอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวเพราะว่าเราตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็ออกบ้าน6 โมงกว่าๆไปสถานีรถไฟบางกอกน้อยแล้วก็ต่อด้วยนั่งรถไฟยาวมา ตั้งแต่อยู่บนรถไฟก็ถ่ายมาเรื่อยๆจนถึงเที่ยงนะครับ พอเที่ยงปุ๊บก็แวะกินข้าวแล้วก็มาที่อุทยานแห่งชาติ อะไรนะครับ
โยก
ไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรี
เอ๊ะ ไปเผลอไปเรียกไซน้อยหรือไซโยกมันนาน
มัน
มันมีหลายอย่างนะ
น้อย
มีไซโยกน้อยก็มี
ไซ ก็จนสุดท้ายนะตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นได้แล้วครับทุกคนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยทีเดียวนะครับก็ฝากทุกคนรอติดตาม MV เพลงใหม่ของเป็ดนะครับเพลงแรกในชีวิตเลยก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเป็ดอภิสิทธิ์ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มีส้มมาเชียว สีแป๊ดเลย
ซ้ายไปเสยกัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็ดอยู่ที่พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะครับตอนนี้แวะมาหาของกิน แล้วก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่ว่าไปถ่าย MV อะไรเสร็จแล้วเนี่ยพี่เขาก็เลยแบบพาแวะมาหาของกินนะครับ